สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโบราณสถานที่น่าสนใจมากๆที่หนึ่งนะคะ คือปราสาทตาเมือนธมที่อยู่ตรงชายแดนไทยกัมพูชาเลยในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเอ่อตำแหน่งที่ตั้งนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ปราสาทนี้มีเรื่องราวที่แบบ ซับซ้อนนิดหน่อยแล้วก็น่าติดตามอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีข้อมูลจาก พี พี ที วี ออนไลน์ ซึ่งเขาก็รวบรวมมาจากททท แล้วก็กรมศิลปากรด้วยนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยบอกอะไรเราเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมได้บ้าง ทั้งเรื่องเอ่อประวัติ ความสำคัญ สถาปัตยกรรม แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มต้นจากข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ ปราสาทนี้จริงๆแล้วอยู่ที่ไหน ใครสร้าง แล้วก็เอ่อเก่าแก่แค่ไหนค่ะ
ครับ ตัวปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับผม ส่วนคนสร้างเนี่ยข้อมูลบอกว่าเป็นพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองนะครับ กษัตริย์แห่งอาณาจักรพระนคร อายุก็น่าจะประมาณปลายปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ครับ จัดเป็นศิลปะขอมแบบบาปวน
โอ้โห ปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก นี่เก่าแก่มากเลยนะคะ แล้วอะไรคือความพิเศษหรือแบบความสำคัญของปราสาทตาเมือนธมค่ะ เห็นว่าเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือนด้วย
ใช่ครับ นอกเหนือจะใหญ่สุดในกลุ่มแล้วเนี่ย จุดเด่นมาก ๆ อีกอย่างก็คือการสร้างบนเนินเขาครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ สร้างคร่อมโขดหินธรรมชาติ ที่เชื่อกันว่าเป็นสวายัมภูลึง
สวายัมภูลึง
ครับ คือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
โห ซิวลึงเกิดเอง ฟังดูขลังมากๆเลยค่ะ ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
คือในศาสนาฮินดูนะครับ โดยเฉพาะลัทธิไสยวนิกายที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่เนี่ย ศิวลึงที่เกิดเองตามธรรมชาติ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเลยครับ การสร้างปราสาทครอบทับลงไป ก็เหมือนเป็นการแสดงความเคารพสูงสุด แล้วก็ใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางประกอบพิธีบูชาพระศิวะเลยครับ ที่นี่เลยเป็นเทวสถานสำคัญมากๆของลัทธิไสยวนิกายในอดีต
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นศูนย์กลางความเชื่อที่สำคัญจริงๆ แล้วในแง่สถาปัตยกรรมล่ะคะ ตัวปราสาทสร้างแบบไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง
มักจะสร้างรื่นเรียงเรียงกันไปสามปราสาท โดยเฉพาะตัวปราสาทที่ลับเลย จะเป็นยอดสูงสุด และมีการสร้างเป็นจอมเวรยอดรวมหลายชั้นไว้ข้างใน เพื่อเป็นบริเวณสันวาสเกสีที่ทิศลาย ส่วนตัวปราสาทอื่นจะมีการสร้างแบบสมเพียบมากขึ้น เช่น การสร้างวัดุละปราการเทียน ที่มีรูปแบบมาจากการใช้ผนังเพื่อล้อมรอบกลมอาคารหลัก บางคนก็คิดว่าการสร้างสามเรียงให้เรียงชิดกัน เป็นกลยุทธ์สำหรับการรบกวนศัตรูครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นระบบการสร้างสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนและหลากหลายเลย แล้วในเชิงประวัติศาสตร์ล่ะคะ ตัวปราสาทมีประวัติอะไรสำคัญบ้าง
ข้อมูลประวัติศาสตร์ค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่เชื่อกันว่าถูกก่อสร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบสาม เพื่อแสดงถึงความสำเร็จของพระเจ้า ที่ขุดลุมบูนนั้นเป็นมักจะนะ เข้าใจว่าที่นี่น่าจะใช้เป็นทีทะทางธรรมชาติของพรีเม
อ๋อ ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ข้อมูลประวัติศาสตร์และความน่าสนใจของปราสาทตาเมือนให้เรารู้
โครงสร้างหลักๆ ก็ใช้หินทราย สลับกับศิลาแลงครับ ตัวปราสาทประธานเนี่ยเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ข้างในก็เคยเป็นที่ประดิษฐานศิวลึง แล้วก็มีประตูซุ้มเข้าออกได้สี่ทิศเลย แต่ละทิศก็มีรายละเอียดต่างกัน อย่างประตูทางทิศใต้ก็จะมีมณฑปยื่นออกมาเชื่อมต่อกัน หลังคาก็เป็นหินทรายซ้อนๆกันขึ้นไปครับ
อืม แล้วพวกการตกแต่งหรือลวดลายสลักสวย ๆ อะไรแบบนี้ยังพอมีให้เห็นชัด ๆ ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับ อย่างตรงฐานปราสาทก็มีการสลักเป็นรูปคล้ายๆเทวรูปยืนเรียงกันไป หรือพวกทับหลังประตูที่ทำจากหินทราย ก็มีภาพสลักเป็นรูปเทวดานั่งชันเข่าอยู่เหนือหน้าการ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งก็เป็นลวดลายที่พบในศิลปะยุคนั้น แสดงถึงฝีมือช่างสมัยก่อนได้ดีทีเดียว
น่าทึ่งมากค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในการดูแลของใคร แล้วถ้าคนทั่วไปสนใจอยากไปเที่ยวชมสามารถไปได้ไหมคะ
ปัจจุบันก็เป็นกรมศิลปากรของไทยนี่แหละครับ ร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ดูแลรักษาอยู่ โบราณวัตถุบางชิ้นที่เคลื่อนย้ายได้เนี่ยก็ถูกนำไปเก็บรักษา แล้วก็จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยครับ ส่วนการเข้าชมเนี่ยเปิดให้เข้าได้ทุกวันเลยครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ไม่เสียค่าเข้าชมด้วย
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ แล้วการเดินทางล่ะคะ ยากไหม
ไม่ยากครับ จากตัวเมืองสุรินทร์ก็ใช้ทางหลวง สองหนึ่งสี่ ผ่านอำเภอปราสาท แล้วก็เลี้ยวเข้าทางหลวง สองหนึ่งสองหนึ่ง มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านกรวด เดี๋ยวจะมีป้ายบอกทางแยกเข้าบ้านตาเมียงเองครับ
แต่ว่าด้วยความที่อยู่ติดชายแดนมากๆ แบบนี้ มีประเด็นอะไรที่เราควรต้องรู้เป็นพิเศษไหมคะ เรื่องความปลอดภัยหรือว่าการเข้าถึงอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ด้วยที่ตั้งที่อยู่บนเส้นเขตแดนจริง ๆ เนี่ย การเข้าถึงตัวปราสาทจากฝั่งไทยถือว่าสะดวกที่สุด เพราะมีถนนตัดเข้าไปถึง ในอดีตเนี่ย การเข้าจากฝั่งกัมพูชาค่อนข้างลำบาก เพราะเส้นทางเดิมเป็นป่ารกไปแล้ว แต่ข้อมูลก็บอกว่าตั้งแต่หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีการพัฒนาถนนทำให้เข้าถึงง่ายขึ้นจากฝั่งนั้นด้วยเหมือนกันครับ
แล้วเคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ จากตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้
มีบันทึกไว้นะครับว่าในช่วงที่มีกรณีพิพาทเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจุดหลักๆ ตอนนั้นอยู่ที่ปราสาทพระวิหาร แต่ก็เคยมีการปะทะกันลามมาถึงบริเวณกลุ่มปราสาทตาเหมือนด้วยเหมือนกันครับ ทำให้บางช่วงเวลาในอดีตเนี่ยมีการปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม หรือว่าจำกัดพื้นที่เข้าชมไปบ้าง แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน คอยดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็ติดตามสถานการณ์นิดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยกันโดยเฉพาะ พอฟังเรื่องประวัติศาสตร์กับที่ตั้งแล้ว สรุปแล้วจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ปราสาทตาเมือนธมถือเป็นของใครคะ
คือถ้าอิงตามข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ ซึ่งมาจากทางกรมศิลปากรแล้วก็ทททเนี่ยจะระบุชัดเจนเลยว่าที่ตั้งของปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตบ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย และปัจจุบันก็อยู่ภายใต้การดูแลรับผิดชอบของกรมศิลปากรของไทยครับผม ถึงแม้ว่ารากฐานทางประวัติศาสตร์ จะมาจากอาณาจักรขอมโบราณ แล้วตัวปราสาทก็ตั้งอยู่บนแนวชายแดนที่เคยมีประเด็นอ่อนไหวก็ตามนะครับ
ชัดเจนค่ะ ข้อมูลระบุว่าเป็นพื้นที่ในเขตประเทศไทย และดูแลโดยหน่วยงานของไทยนะคะ สรุปแล้วปราสาทตาเมือนธมก็คือ เทวสถานฮินดูลัทธิไสยวนิกายที่สำคัญมากทางศาสนา จากสวายัมภูลึง สร้างในยุคอาณาจักรพระนคร แต่ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย บนพื้นที่ชายแดนที่ก็ต้องพิจารณาบริบทปัจจุบันควบคู่กันไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจประวัติศาสตร์แล้วก็บริบทดั้งเดิมเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
สุดท้ายนี้ มีมุมมองอะไรที่น่าสนใจ อยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดต่อกันไหมคะ
ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าคิดเสมอก็คือ โบราณสถานที่สร้างขึ้นในยุคสมัยที่แนวคิดเรื่องรัฐชาติ หรือว่าเส้นพรมแดนแบบปัจจุบันมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่พอเวลาผ่านไปเนี่ยพื้นที่เหล่านั้นกลับถูกขีดขั้นด้วยเส้นแบ่งเขตแดนสมัยใหม่ มันก็เลยสร้างความซับซ้อนในการมองการตีความอยู่เสมอ การลงมองย้อนกลับไปทำความเข้าใจความเชื่อ ศิลปะ แล้วก็บทบาทของสถานที่นั้นๆ ในอดีตจริงๆนะครับ อาจจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าและความหมายของโบราณสถานเหล่านี้ ได้ลึกซึ้งขึ้น นอกเหนือไปจากแค่ตำแหน่งที่ตั้งบนแผนที่ในปัจจุบันครับผม